อ่ะพูดถึงเรื่อง TikTok กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมช่วงนี้เขามีคำฮิตใน TikTok อีกแล้วนะคะใครที่เล่นอยู่เนี่ยต้องฮิตต้องตามให้ทันสำหรับคำที่ว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
มาอีกแล้ว เอ้ยโดนอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวจะโดนโป่ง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 
เออ
คุณผู้ชมขาดาราแห่ cover กันยกใหญ่เลยนะคะมันคือเนื้อร้องส่วนหนึ่งของเพลงเดี๋ยวจะโดนนั่นเองค่ะของศิลปินที่มีชื่อว่า NAMEMT เนมเมืองทองนะ feat กับวันโฟลแล้วก็ feat กับน้องเดียลองนั่นเองค่ะของจริงเขาร้องกันแบบนี้ค่ะ
เออ
ไม่น่ารักนะคะ ฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง
อ่ะพร้อมกัน
เดี๋ยวจะโดนโป้ง
ไม่น่ารักนะคะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเดี๋ยวจะโดนโป่งโป่งโป่ง
เดี๋ยวจะโดนโป่งโป่งโป่ง
โป้ง
ดื้อ
โป่ง
โป้ง
ต้องโดนอะไร
โป่งโป่ง
โป้ง
คะ
นะคะท่อนนี้ท่อนเดียวคุณผู้ชมไม่ต้องเอาอะไรเยอะคนบันเทิงเขาก็เล่นกันสนุกยกใหญ่แล้วมีกันหลายเวอร์ชั่นเลยนะคะสายสวยก็มีคิ้วๆก็มาแหมฮิต
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
เออ
กันจริงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างกันสักหน่อย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
ไปดูเวอร์ชันแซ่บๆกันก่อนกับครอบครัวดาว TikTok ของแม่แพทณปภา
พูดไม่ฟังเลยนะ
ทั้งน้องเรซซิ่งบวกกับหลานสาวน้องนับค่ะแหมเด็กดื้อแบบบ้านแม่แพทจะโดนอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไม่น่ารักนะคะ ฮะ เดี๋ยวจะโดนโป้ง พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ ฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง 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 เดี๋ยวจะโดนโป้ง
โป่งโป่งโป่ง
คนไหนโดนโป้งก่อนเพื่อนน่าจะเป็นหนุ่มน้อยคนหน้าเพื่อนนี่แหละ
ไม่น่ารัก
เออน่ารัก
เปล่า ฉันว่ายายนาบโดนแล้ว
เออ
โดนโป้งมาแล้วอันนี้แซวหยอก
เซ็กซี่เซ็กซี่นะคะมาแบบแซ่บๆคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
step dance มาแล้วไปดู step สวยๆกันบ้างดีกว่ากับลีลาการโพสต์จิกกล้องของน้อง
อืม
โอ
โบเมลดานะจะเป็นเด็กดื้อแค่ไหนไปชมคลิปค่ะ
้
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง
สวยเบอร์นี้เขาไม่โดนโป้งหรอกค่ะเขาโดนอะไรรู้ไหม
ค่ะ
โดนอะไร
โดนจีบ
อา
นะคะคุณผู้ชมนะคะสดๆอยู่ด้วยปิดท้ายก็ขอมาแบบแพ็คคู่เลยดีกว่านะคะจะโดนโป้งกันแน่นอนสำหรับพี่บอลเชิญยิ้มกับคุณยูริภรรยาคนสวยไปดูลีลาเด็กดื้อบ้านนี้กันหน่อยดื้อแบบพี่ยูริจะโดนอะไรพี่บอลจัดให้
ค่ะ อ่า
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ ฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ง
รักจริงๆให้ติงนังติงนัง ติงนังที่พี่
เดี๋ยว
เออ <chuckles> เดี๋ยวก่อน
ขอเกาหัวแกรกๆสัก 3แกรกก่อนนะเขา
พูดไม่ฟังแล้วนะ
มันมารวมกันได้ยังไงอะ
โป้งๆกันอยู่ดีๆ ติงนางพี่ลุงสุริยามาไง
เออ
ก็นิ้วโป้งพอดีไง
อ๋อท่ากำลังฮิตอย่างนี้
แล้วก็ติงติงติงนางตะตะเอิงเอยแบบนี้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ยอมใจนะขยันนะในความตัดต่อนะ
ใช่ค่ะ
นะคะคู่นี้ก็ตลกนะคะเข้าไปในส่องในไอจีบ่อยๆ
ค่ะ
นะคุณผู้ชมค่ะอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะเดี๋ยวจะโดนโป้ง
เออนะคะ
เออ